สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่บริษัท Arise by INFINITAS นะครับ ผมพัดในตำแหน่ง People Consultant ครับ แล้วก็อันนี้น้องโซของเรานั่นเอง น้อง Arise โซครับ ก็ต้องบอกน้องโซอย่างนี้นะฮะว่า Arise ของเราเนี่ยเป็นบริษัทที่เราร่วมกันนะฮะระหว่าง 2 มือนะฮะก็คือบริษัท Infinitas by กรุงไทยนะครับแล้วก็บริษัท Accenture นะฮะที่เป็น Tech Global Firm ของโลกเลยทีเดียวนะฮะเราเนี่ยมีวัตถุประสงค์สำคัญนะครับในการสร้างคนนะฮะคนแบบไหนที่ Arise เราอยากสร้างนะฮะก็คือคนที่เป็น Digital Talent นะฮะเป็น Digital Talent Hub ของประเทศไทยนี่เองนะฮะแล้วก็พวกเราเนี่ยทำงานอะไรนะฮะ Arise เนี่ยมีหน้าที่นะในการสร้างคนเนาะเพื่อที่จะเข้าไป support นะฮะในการพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆนะครับภาย environment ของธนาคารกรุงไทยแล้วก็ของ Infinitas ครับ น้องโซในเรื่องของโครงสร้างองค์กรของ Arise เนาะต้องบอกว่า Arise เราเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็น flat organization เนาะที่บอกว่าเป็น flat organization คืออะไรก็คือในเรื่องของ layer การบังคับบัญชาของเราจะสั้นมากๆเลย จะมีตั้งแต่ CEO แล้วก็มีแค่พี่ๆที่เป็น C level เนาะแล้วก็ลงมาเป็นน้องๆ อย่างพวกเราก็คือเป็น team member นั่นเองนะครับก็จะทำให้การทำงานของพวกเราเนี่ยสอดคล้องตาม core value เนาะก็คือในเรื่องของความเป็น flexible แล้วก็เรื่องของ agility ให้คล่องตัวกับการทำงานมากที่สุดครับพี่อยากชวนน้องโซเนี่ยไปเดินดูออฟฟิศกับพี่กันว่าออฟฟิศของบริษัทของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับไป น้องโซเมื่อกี้พี่พาน้องโซเนาะไปรู้จักบริษัท Arise by INFINITAS ของเราแล้ว แล้วก็ไปเดินดูออฟฟิศของเราแล้วด้วยเนาะก็ต่อไปเนี่ยพี่จะพาน้องโซเนาะไปรู้จักพี่ๆของเรานะครับว่ามีใครบ้างเนาะที่เป็นตัวหลักตัว key ตัวสำคัญเนาะใน Arise by INFINITAS ครับไปกันน้องโซ พอดีมีพี่ๆ A ทีมอยู่ตรงนั้นพอดีเลยไปเราไปคุยกับเขากันดีกว่า
สวัสดี
สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับเดี๋ยวให้พี่ๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
A ทีมแนะนำตัวเองก่อนดีกว่าว่ามีใครบ้างแล้วเราทำอะไรกันบ้างครับ
A ทีมเราเนี่ยก็ดู Strategic Project นะครับขององค์กร หลักๆก็จะเป็นพวกเป๋าตัง Pass Open API Bank in Bank หรือว่าตัวมินิโปรแกรมต่างๆนะครับผมซึ่งก็นอกจากทำตัว Strategic Project แล้วเนี่ยเรายังเป็นแม่พิมพ์ขององค์กรด้วยครับเราจะมีขาที่เป็นbest ในแต่ละด้านอยู่กับทีมเรานะครับซึ่งเรากำลังคุยงานกันอยู่พอดีเลย
ถ้าพี่ต้นพูดแบบนี้นั่นหมายความว่าทีม A ทีมนี่คนนี้ต้องเจ๋งมากแน่ๆเลย
ผมเล่าเองไม่ได้นะครับต้องให้แต่ละคนเล่าเลยว่าแต่ละด้านเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง
เอ้ย
แล้วก็อะไรที่เราคิดว่าเจ๋งในแต่ละด้านบ้าง
เป็น BA ของ Arise ค่ะBA ของ Arise ทำอะไรบ้าง BA เราเนี่ยก็มีเก็บ requirement อย่างแรกเนาะก็มีคุยกับทั้ง BU PO แล้วก็มี partner ด้วย ก็ไปดูว่าเขาอยากได้อะไร แล้วก็ตี scope หา requirement หา need ที่เขาต้องการจริง ๆ ออกมานะคะ การเป็น BA ที่ Arise เนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้เทคโนโลยี เรียนรู้ technical stack ไปพร้อม ๆ กับทีม Dev ในขณะที่เราเนี่ยคุยงานกับทีม Dev ค่ะ
ทีม dev ที่เมื่อกี้บอกนี่
เอานี่เลยนี่เลยนี่เลย
เรา อะไรยังไงตัวเจ๋งตัวจี๊ดของเราอยู่ตรงไหน
นี่เลยเอาโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์โชว์โชว์
ก็จริงๆเราก็ทำงานคู่กันกับ BA ครับในการเข้าใจ requirement เข้าใจปัญหาของลูกค้านะครับที่เราต้องเข้าไปแก้ pain point เนื่องจากระบบของเราเนี่ยคือเราเป็นคนทั้งประเทศใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องmake sure เรื่อง scalability นะครับแล้วก็ stability ของระบบนะครับโดยการ leverage พวก multi cloud ต่างๆ เน้นข้อดีของแต่ละ tool แล้วก็จริงๆแล้วในช่วงหลังจากเราดีไซน์เสร็จเนี่ยเรายังเอาดีไซน์เนี่ยมา implement ตอนเขียนโค้ดเนี่ยเราก็ทำการ pair programming นะครับรวมถึงทำการ code review เพื่อเป็นการเหมือนแชร์ knowledge กันนะครับแล้วก็เป็นการ brainstorm ไอเดียเรื่องการแก้ไขปัญหาในส่วนของ technical
เป็นไงบ้างน้องโซเมื่อกี้ฟังไปแล้ว 2 ท่านเนาะพี่ที่เป็น BA กับเป็น Dev เนาะทีนี้ยังเหลืออีกท่านหนึ่งครับเราไปฟังพี่เขาดีกว่าว่าพี่ที่เขาทำ tester เนี่ยไอ้ที่ว่า tester เจ๋งๆเนี่ยเขาเป็นกันยังไงบ้างครับ
Tester ของที่นี่นะครับเรามี Standard ที่แข็งแรงมากนะครับ เพราะว่าเรามีตัว Governance ตัว Test Standard รวมถึง Best Practice ด้วยนะครับ น้องๆบางคนสนใจจะ convert จาก Manual ไปเป็น Automate ทางทีมก็จะ Open แล้วก็จะมีคลาสเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นให้น้องที่จะสนใจในการทำ Automate ตรงเนี้ยเข้าไปเรียนได้ครับผมเราเปิดรับคนที่ยังไม่มีประสบการณ์ด้วย คนที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็น Dev หรือเป็น BA เอง แต่สนใจที่จะเป็น tester อยากจะลองเข้ามาที่นี่ก็ Open เปิดรับ ขอแค่คุณมีความ สนใจแล้วก็มีความใฝ่รู้ที่จะอยากเรียนรู้ครับ ที่นี่ก็พร้อมที่จะเปิดรับโอกาสให้คนใหม่ๆครับผม
ทุกไตรมาสเนี่ยเราก็จะมีการ มีกิจกรรมร่วมกันทั้งในและก็ข้างนอก ตัวองค์กรนะครับก็แล้วก็เรามีตัว sharing knowledge กันบ่อยมากเพราะว่าเราต้องการให้น้องๆเนี่ยเอาความรู้ที่ได้เนี่ยออกมาเป็น knowledge ที่จับต้องได้ แล้วก็สามารถจะสานต่อให้กับคนทั้งในและนอกองค์กร
โอเคก็ขอบคุณ A ทีมเนาะที่มา sharing เนาะทั้งในฝั่งของการทำงานนะครับแล้วก็ในฝั่งในเรื่องของคนเนาะเดี๋ยวน้องโซไปเราไปคุยกับทีมอื่นๆกันนะครับว่าทีมอื่นๆยังมีอะไรที่เป็น challenge ที่เป็นเรื่องสนุกๆเนาะให้พวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Arise by Infinitas กันอีกบ้างครับไปน้องโซไปกัน บ๊ายบาย ต่อไปเนาะเรามาทำความรู้จักอีกหนึ่งทีมของเรา ซึ่งเป็นทีมต้องบอกว่าเป็นทีม non tech ดีกว่านะ เป็นหนึ่งในทีม non tech ของเรานะฮะก็คือทีม UX UI นั่นเองนะครับเอว่าแต่เราเจอทีม UX UI แล้วโซน้องโซยังอยู่ไหมเอ่ยอยู่ไหมอยู่ไหมมาแล้ว <laughs> UX UI ของ Arise หรือผมเห็นเมื่อกี้มีบางคนเรียกมาว่าทีม DX ไอ้ทีม DX นี่คือทำอะไรฮะเราทำอะไรกับใน Arise ฮะพี่จอร์ดบอกนิดนึงได้ไหมฮะ
DX นะครับก็มาจาก Digital Experience นะครับก็จะเป็นทีมหนึ่งที่ดูแลทั้ง Experience แล้วก็ Visual ของ Digital Product ทั้งหมดของธนาคารนะครับ ทีมของเราเนี่ยครับก็ดูแลโปรเจกต์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับก็ที่โด่งดังมากที่สุดครับก็จะเป็นพวกกรุงไทย Next เนาะเป๋าตังถุงเงินทุกตำแหน่งเนี่ยครับจะช่วยกันดูแล experience ของ Digital Product ทุกๆตัวของธนาคารนะครับเพื่อให้ได้ usability ที่ดีแล้วก็ smooth แล้วก็ friendly ที่สุดครับก่อนออกไปสู่มือคนไทยทุกคนครับ
ความท้าทายมันก็คือผู้ใช้งานของเรามีจำนวนหลายล้านคนเนาะก็จะมีทั้ง ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกช่วงอายุเลย เพราะฉะนั้น challenge ของเราอะค่ะมันก็คือการเขียนคำยังไงให้คนทุกเพศทุกวัยเขาเข้าใจเหมือนกันนะคะแล้วก็มีการอธิบายเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายด้วยค่ะ
เราจะ ทำการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ของผู้ใช้งานให้ได้มากที่สุด ตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้มากที่สุดนะคะ เนื่องจากว่า กรุงไทยของเราเองเนี่ยมีหลายแอปพลิเคชันเนาะก็จะมีผู้ใช้หลายคนมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะก็จะมีการ research แต่ละกลุ่มเพื่อมาออกแบบ Design Experience นะคะให้ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าทุกคนค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวว่าเราชอบความ challenge ท้าทายนะครับพบกับสิ่งใหม่แล้วก็อยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ impact กับคนหลักล้านคนนะครับก็คิดว่าที่นี่ครับน่าจะเป็นที่เหมาะสมกับวัยรุ่นไฟแรงทุกคนครับผม
Arise เนี่ยเป็น culture ที่มาพร้อมกับ passion นะคะก็ เปิดกว้างให้ได้เรียนรู้นะคะแล้วก็ได้ลองทำได้ลุยไปพร้อมกันเลยเนาะแบบปลุกไฟในตัวคุณนะคะอยากทำอะไรอยากพัฒนาด้านไหนนะคะก็ คุยกับหัวหน้าได้เลยนะคะทุกคนพร้อมจะ support นะคะ
ผมในฐานะเด็กจบใหม่ก็จะมีพี่ๆคอยดูแล้วก็นี่ติดปัญหาตรงไหนพี่ๆเขาก็จะเข้ามา support ได้เลยครับผมที่นี่ทำงานไฮบริดครับผมก็ เราไม่ต้อง สู้รบกับรถติดในกรุงเทพมหานครนะครับเราก็เอาพลังตรงนั้นมาทำงานแล้วก็เอาไป ใช้ในชีวิตประจำวันของเราอยากเอาไปเจอใครก็ได้ครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาร่วมงานกับบริษัท Arise ที่มีสภาพแวดล้อมช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับผมก็มาสมัครกันได้ที่ Arise by INFINITAS ครับผม
ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยพร้อมเนาะที่จะต้อนรับทุกคนเข้ามานะฮะก็ขอบคุณทีม UX UI สำหรับการที่มา sharing ในวันนี้มาก ๆ เลยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ นะฮะบ๊ายบาย ต่อไปเนาะเรามาชวนน้อง Arixo นะไปดู Incubator Program นะฮะซึ่งเป็นเขาเรียกอะไรเป็น Special Program นะฮะที่อยู่ภายใต้ Training ของ Arise by INFINITAS ครับ ตามไปดูกันเลยฮะ ไปโซ แล้วก็มาสู่ทีมสุดท้ายของเราแล้วเนาะที่วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันนะครับ เอ้ยน้องโซเมื่อกี้ว่าอะไรนะ อยากรู้จักพี่ๆเขาเหรองั้นพวกเรามาทำความรู้จักทีม PX กันดีกว่านะฮะว่า PX อ่ะมันคืออะไรอ่ะทำไมเราเรียกตัวเองว่าเป็น PX PX ทำงานอะไรหรอ
ก็ตามชื่อเลยค่ะ PX เนอะก็คือ People Experience ค่ะ เราเนี่ยมีภารกิจในการที่จะสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับพนักงานของเราค่ะ ตั้งแต่ day one จนถึงวันสุดท้ายที่เขาอยู่ที่ Arise เลยณวันแรกที่น้องเข้ามาเลยเนี่ย Talent Advisor ก็จะแนะนำให้น้องรู้จักว่าน้องจะต้องรู้จักกับอะไรบ้างที่อยู่ที่บริษัท Arise เนอะแล้วก็จะมีการไกด์ให้น้องๆทราบค่ะว่าในการ onboarding เนี่ยน้องจะต้อง มี journey อะไรบ้างที่จะต้อง ไปทำภารกิจให้เสร็จแล้วก็นอกจากนี้อะค่ะ Talent Advisor เนี่ยก็ยังเป็นเหมือนพี่อ้อยพี่ฉอดของน้องๆเนาะที่ไม่ว่าจะมีปัญหาทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัว หรือว่ามีต้องการคำปรึกษาก็คือสามารถถามที่ Talent Advisor ได้เลยค่ะ
แล้วนอกเวลางานนะครับที่นี่เขามีกิจกรรมอะไรให้น้องๆทำหรือว่าน้องๆเขามีไปทำกิจกรรมอะไรกันนอกเวลางานบ้างไหมครับ
แน่นอนว่านอกเหนือจากเวลางานนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละทีมเลยนะคะ บางทีมก็มีสังสรรค์กินข้าวกันปกตินะคะ แล้วก็มีการพาไป outing ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะ
และเห็นน้องอะไรโซมีสะกิดมาแบบว่าที่นี่แบบมีไปไกลถึงแบบแข่ง e-sport กันข้างในองค์กรเลยใน Arise เอ่ย
ก็ e-sport เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากนะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าจะชอบกับกิจกรรมนี้มาก อย่างเช่นการเล่นเกม ROV แข่งเป็นทัวร์นาเมนต์กันในบริษัทกันเลยทีเดียวค่ะ
มี benefit อะไรเจ๋งๆบ้างไหมว่าที่แบบโหอันเนี้ย ฮิตแบบในใจน้องๆเลย
ก็จริงๆขอนำเสนอสัก3อย่างละกันค่ะก็ในส่วนแรกนะคะของเราเนี่ย work กันเป็น Hybrid Work ค่ะเพราะฉะนั้นแบบไม่ว่าพนักงานจะอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ค่ะอย่างที่2เนี่ยเป็นในส่วนของวันลาค่ะเต็ม max ไปเลย15วันค่ะต่อปีแล้วก็ส่วนสุดท้ายอะค่ะเรามีในส่วนของ Housing Loan ก็จะเป็น Benefit นะคะเป็นอัตราพิเศษสำหรับพนักงานในการกู้ซื้อบ้านค่ะ
เป็นไงน้องโซจุใจไหมเจอ benefit แบบนี้ชอบเลยใช่ไหม แล้วทีนี้ใครสนใจนะฮะที่จะจอยกับ Arise นะตอนนี้เรามี role มีตำแหน่งอะไรเปิดรับอยู่บ้างหรือมีงานอะไรที่ Arise เองสนใจแล้วก็อยากที่จะรับสมัครคนเข้ามาอยู่บ้างครับ
ถ้าใครสนใจนะคะตำแหน่งต่างๆมากมายเนาะสามารถเข้าไปดูใน job post ของเราได้ หรือว่าส่ง CV นะคะมาที่อีเมลกลางของเราได้เลยนะคะ
ถ้ามาจอย Arise จะเป็นยังไงบ้างแล้วจะเจอกับอะไรบ้างฮะ
ก็ที่ Arise นะคะ เราเรียกว่าที่นี่เป็น playground ละกัน ที่นี่เนี่ยทุกๆคนก็สามารถที่จะเข้ามาปล่อยของเนาะถ้าคุณมีไอเดียมี innovation นะคะ ก็สามารถที่จะมาร่วมกันแชร์ หรือว่าร่วมกันสร้างให้เกิดได้ขึ้นที่ Arise ค่ะ
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ช่วยยกระดับชีวิตคนไทยที่ Arise ค่ะ
เราได้รู้แล้วนะครับว่า PX เนี่ยเขาทำงานอะไรกันบ้างเนาะแล้วก็มีอะไรบ้างเนาะที่ถ้าเรามาจอยกับ Arise เนี่ยแล้วเราจะเจอเนาะมีอะไรที่มัน challenge กับเราบ้างแล้วก็ benefit ที่เจ๋งๆแจ๋วๆเนาะที่จะโดนใจพวกเรานะครับแล้วก็ท้ายสุดเนี่ยเรายังมาเจอกับน้อง Arise So ด้วยเนาะยังไงแล้วก็หวังว่านะครับว่าทุกคนเนี่ยจะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ Arise by INFINITAS ของเราครับ